สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว Megabox Alien หลังจากที่คราวก่อนนะครับผมได้รีวิวตัว Megabox Icaros Elite ไปนะฮะ ได้มีการพูดถึง Megabox Alien ที่ผมได้ลองซื้อมาเล่นดูนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างจะถูกใจนะครับ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ถึงหนึ่งคอมเมนต์ถ้วนเลยนะครับ ที่อยากดูรีวิวตัว Alien ตัวนี้นะฮะ ก็เลยเอามาจัดให้นะครับ มาเริ่มดูที่แพ็กเกจนะครับ หน้ากล่องนี้ก็จะเป็น Windows แบบนี้นะฮะ สามารถส่องตัวสินค้าด้านในได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Alien แล้วก็โลโก้ของ twentieth Century Fox ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ซี จี จากตัวของเล่นนะครับ หน้ากล่องนี่ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ มันมีทั้งจุดที่เป็นพิมพ์ด้านแล้วก็เป็นพิมพ์มันนะครับ ตรงส่วนที่เป็นตัวเอเลี่ยนเนี่ยจะพิมพ์มัน แล้วก็พื้นหลังเนี่ยจะพิมพ์ด้าน ดูในคลิปเนี่ยอาจจะดูค่อนข้างยากนะครับ ถ้าเกิดเห็นตรงจุดที่มันสะท้อนแสงนี่ก็น่าจะพอเข้าใจนะฮะ ด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นชื่อลาย Megabox เขียนอยู่แบบนี้ พร้อมกับรหัสสินค้านะครับว่าเป็น เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง Alien ด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าข้างในเนี่ยให้อะไรมาบ้างนะฮะ ก็จะมีตั้งแต่ไข่ของ Xenomorph แล้วก็ Chestburster Facehugger ตัวเอเลี่ยนแล้วก็ตัว Box Charger นะฮะ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นลายเส้นตอนที่เป็นอยู่ในโหมดกล่องสำหรับด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นวัฏจักรการฟักตัวของเอเลี่ยน Xenomorph นะฮะ เริ่มจากไข่ของ Xenomorph แล้วก็ Facehugger ก็ออกมาจากไข่ Xenomorph ไปเกาะที่หน้า วางไข่ในตัวของสิ่งมีชีวิต และ Chestburster ก็จะทะลุออกมาจากในตัวเหยื่อนะครับสำหรับแพ็กเกจก็จะประมาณนี้นะครับ สัมผัสได้ถึงความตั้งใจทำตั้งแต่ดีไซน์กล่องแล้วนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อแกะออกมาจากกล่องเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเป็นเอเลี่ยน Xenomorph ที่ถูกทำมาในสไตล์ เอส ดี นะครับ ก็ถือว่าทำออกมาทรงค่อนข้างจะดูน่ารักนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันนะฮะ ส่วนหัวนี่ทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ ก็จะเป็น clear part ที่ด้านในจะมีหัวกะโหลกอยู่นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นจุดเด่นของ Alien Xenomorph นะฮะ แล้วส่วนที่เป็น clear part นี่ก็จะยาวไปจนถึงด้านหลังเลยนะครับ ส่วนตรงฟันนี่เขาก็ทำมาเป็นสีเงินนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะฮะ แล้วปากนี่ก็สามารถอ้าได้นะฮะ ซึ่งมันก็มีกิมมิคซ่อนอยู่นะครับ พออ้าปากแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะมีลิ้นเด้งออกมาแบบนี้นะฮะ อันนี้เจ๋งมากเลยนะครับ เป็นทั้ง detail แล้วก็กิมมิคที่เขาก็ใส่มาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้ววิธีเก็บลิ้นนะครับ ก็ให้ดันลิ้นเข้าไปในปากนะฮะ แล้วก็ให้กดไว้ที่ใต้คางเพื่อล็อกไม่ให้ลิ้นมันเด้งออกมานะฮะ แล้วก็หุบปาก เท่านี้ลิ้นมันก็จะถูกเก็บอยู่ข้างในนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยากโพสท่าแบบอ้าปาก แต่ว่าไม่อยากให้ลิ้นมันออกมาเนี่ย ก็ต้องอ้าแบบนิดเดียวแบบนี้นะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงคอนะครับ ก็จะเป็น ball joint นะฮะ สามารถเงยได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ก้มได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนได้ สามร้อยหกสิบ ส่วนช่วงลำตัวก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวจะเป็นสีดำทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าเขาก็มีลงพวก detail เอาไว้นะฮะ ถือว่าทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยที่เขาทำมาเป็นในสเกล เอส ดี นะฮะ ก็เลยทำให้ช่วงตัวเนี่ยมีท่อนเดียวแล้วก็ไม่สามารถขยับอะไรได้นะฮะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น detail ของท่อซึ่งเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของตัว Xenomorph นะฮะ แล้วก็ยังมีหางด้วยนะครับ ซึ่งหางนี่ก็จะเป็นจุดขยับแบบบานพับนะครับ สามารถขยับขึ้นลงได้แบบอิสระ แต่ว่าจะเอียงซ้ายเอียงขวาไม่ได้นะฮะ สำหรับตรงช่วงหัวไหล่นะครับ ก็จะเป็น ball joint นะฮะ สามารถงอมาข้างหน้าได้แบบนี้ แล้วก็งอไปข้างหลังได้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้ สามามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่ามันไม่มีตรงเกราะช่วงหัวไหล่เนี่ยมันน่าจะสามารถยกขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ แต่นี่มันยกได้แค่นี้เพราะว่าตรงเกราะเนี่ยมันติดหัวนะฮะ ส่วนตรงเกราะไหล่เนี่ยนะครับก็สามารถพับลงมาได้แบบนี้นะฮะ ตรงช่วงข้อศอกก็จะเป็น single joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้นะฮะ ตรงส่วนข้อมือก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แล้วก็งอได้แบบนี้นะฮะ ส่วนตรงนิ้วเนี่ยก็จะมี หก นิ้วตามดีไซน์ของ Alien Xenomorph เลยนะฮะ สามารถขยับนิ้วด้านข้าง สอง นิ้วได้แบบนี้นะฮะ ส่วนนิ้ว สี่ นิ้วที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะเป็น part เดียวกันนะครับ ก็สามารถขยับได้แบบนี้ ในส่วนต้นขานะครับก็จะเป็น ball joint สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ แบบนี้นะฮะ นอกจากนี้ก็ยังสามารถดึงลงมาได้แบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วช่วงหัวเข่าก็จะเป็น double joint นะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้เลยนะฮะ ส่วนช่วงข้อเท้าก็จะเป็น ball joint นะครับ สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะฮะ ส่วนปลายเท้าก็สามารถยกขึ้นได้ยกลงได้แบบนี้นะฮะ แล้วส้นเท้านี่ก็สามารถยกลงได้แบบนี้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าจะยกขึ้นไม่ได้ เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ไซส์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณเอวของกันดั้มนะฮะ ถือว่าตัวค่อนข้างเล็กนะครับ เหมาะแก่การพกไปถ่ายรูปข้างนอกนะครับ เผื่อว่าใครชอบเอาของเล่นไปถ่ายรูป outdoor นะฮะ เทียบขนาดกับ Alien Xenomorph จากงานอื่นๆเท่าที่ผมมีอยู่ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ตัวทางขวานี่ก็จะเป็นมาเฟกนะครับ พอเทียบกับมาเฟกเนี่ยก็จะดูตัวเล็กมากๆเลยนะครับ หัวยังสูงไม่ถึงต้นขาของมาเฟกเลยนะฮะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น line reaction ของฟังโกะนะฮะ ไซส์นี่ก็จะค่อนข้างพอๆกันนะครับสำหรับของที่ให้มานะครับก็จะมี Face Hugger Chest Buster ไข่ของ Alien Xenomorph ซึ่งไข่เนี่ยเขาก็ทำกิมมิคมาให้สามารถเปิดฝาด้านบนได้สี่ด้านแบบนี้นะฮะ ก็จะเหมือนกับดีไซน์ของไข่ Alien Xenomorph ในหนังเลยนะฮะ แล้วเราก็จะสามารถเอาตัว Chest Buster นี่นะฮะใส่เข้าไปข้างในไข่ได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปิดฝา ก็จะเก็บตัว Chest Buster ไว้ในไข่ได้แบบนี้นะฮะ Box Charger หรือว่าเคสสำหรับเก็บตัว Mega Box ในร่างกล่องนะฮะ ลองโพสท่าเหมือนกับกำลังตั้งท่ารอจะโจมตีเหยื่อดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ถือว่าโพสออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ลองโพสท่าเหมือนกำลังกระโจนจู่โจมเหยื่อดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นในสเกล เอส ดี นะครับ แต่ว่าจุดขยับเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ สามารถเอามาจัดท่าได้ค่อนข้างจะสนุกนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่จุดขยับถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับ ก็สามารถเอามาโพสท่า Rider Kick ได้แบบนี้เลยนะฮะ ก็แน่นอนว่าท่านี้มันไม่มีในหนังนะฮะ และในส่วนของ Chest Buster ที่เขาให้มานะฮะ สเกลเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เอาไปเล่นกับ figure ตัวอื่นได้แบบนี้นะฮะ ก็สามารถเอามาทำฉากระเบิดพุงเหมือนกันในหนังได้เลยนะฮะ และในส่วนของ Face Hugger นะครับ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเขาทำมาในขนาดค่อนข้างใหญ่นะฮะ พอไปเกาะหน้า figure ตัวอื่นมันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ซึ่งก็จะดูใหญ่ไปนะครับ ไม่เหมือนในหนังนะฮะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับสำหรับ Face Hugger ถัดไปนะครับก็จะเป็นกิมมิคหลักของตัว Megabox Alien ตัวนี้นะฮะ นั่นคือการแปลงร่างให้เป็น Box Mode หรือว่ากล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะฮะ มาเริ่มจากส่วนหัวกันนะครับ ขั้นแรกก็ให้ดันตรงส่วนด้านหลังหัวนี่ ลงไปแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับให้พับตรงเกราะไหล่ทั้งสองข้างลงมาแบบนี้ แล้วก็หมุนหัวไปด้านหลัง แบบนี้นะครับ จากนั้นก็มาที่ส่วนหางนะครับ ให้พับหางลงไปแบบนี้นะฮะ มันจะเป็น step ของมัน แล้วมันก็จะล็อกพอดีแบบนี้นะครับ พอพับหางขึ้นไปหมดแล้วเนี่ย ก็พับตรงส่วนครีบหลังนี่ลงมาแบบนี้นะฮะ ให้มันนาบไปกับหางที่พับแล้ว กดตรงหัวให้จอยที่คอมันพับลงมาแบบนี้นะฮะ จากนั้นนะครับก็ให้นำ part ไข่เนี่ยมาติดเข้าไปที่ตรงด้านหน้าลำตัว มันจะมีเดือยอยู่แบบนี้นะฮะ ก็เอาติดเข้าไปเลยแบบนี้ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ให้มาที่แขนนะฮะ ให้หมุนต้นแขนไปด้านหลังแบบนี้นะครับ แล้วก็จัดทรงให้ตรงข้อศอกมันเป็นรูปตัว L แบบนี้ จากนั้นให้หมุนตรงส่วนเกราะไหล่ขึ้นไปแบบนี้นะฮะ ตรงส่วนเกราะไหล่เนี่ยมันจะมีเดือยอยู่แบบนี้นะครับ ให้เอาไปเสียบที่ล็อกตรงหัวก็จะได้แบบนี้นะฮะ จากนั้นเราก็มาดูตรงส่วนข้อศอกนะครับ จะเห็นว่าตรงนี้จะมีเดือยอยู่นะฮะ แล้วตรงเกราะไหล่ตรงนี้ก็จะมีช่องอยู่เหมือนกันนะครับ ให้จัดทรงให้เดือยมันเข้าไปในช่องให้มันล็อกแบบนี้นะฮะ มันก็จะล็อกกันพอดี พอมันล็อกพอดีแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะฮะ จากนั้นก็มาที่ส่วนเท้านะครับ ให้กดเท้าลงให้สุดแบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนไปด้านนี้ จะเห็นว่าที่ส่วนปลายเท้าเนี่ยมันจะมีเดือยอยู่นะฮะ ให้กดตรงส่วนปลายเท้าเนี่ยให้มันล็อกกับข้อเท้าแบบนี้ จากนั้นก็ให้หมุนส่วนต้นขาขึ้นไปแบบนี้นะครับแล้วตรงจุดนี้ของส่วนต้นขา มันก็จะไปล็อกกับเดือยตรงนี้ของส่วนแขนนะฮะ ให้ดันขึ้นไป ให้มันล็อกแบบนี้ จากนั้นนะครับ ก็ให้งอตรงส่วนหัวเข่าขึ้นมาแบบนี้นะฮะ แล้วก็กางตรงส่วนเกราะไหล่ตรงนี้ขึ้นมาแบบนี้ ตรงส่วนที่กางออกมาเนี่ย มันจะเป็นจุดล็อกของส่วนเท้านะครับ ที่เท้าก็จะมีเดือยอยู่แบบนี้นะฮะ ก็ให้นำเดือยเนี่ยเข้าไปล็อกแบบนี้นะฮะ ก็จะลงล็อกพอดี แล้วในส่วนของปลายเท้านี่ มันก็จะมาล็อกกับตรงส่วนไข่ที่เราติดไว้ที่ด้านหน้านะฮะ เท่านี้ก็เก็บขากับแขนเรียบร้อยแล้วข้างหนึ่งนะฮะ และอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะฮะ ขั้นแรกก็หมุนหัวไหล่ให้แขนไปด้านหลัง งอแขนเป็นรูปตัว L แล้วก็หมุนเกราะไหล่ให้ล็อกกับส่วนแขน จากนั้นก็พับให้มันลงล็อกกับส่วนหัว จากนั้นมาที่ปลายเท้างอลงไป หมุนล็อกตรงส่วนข้อเท้า ยกต้นขาขึ้น ให้ล็อกกับแขน แล้วก็ยกขาตรงหน้าแข้งขึ้น กางตัวล็อกที่เกราะไหล่ให้ล็อกกับเท้า เท่านี้ก็จะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เริ่มดูเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะครับ ถัดมานะครับก็มาที่ตัว Facehugger นะฮะ ให้พลิกหางขึ้นไปด้านบนแบบนี้ จากนั้นตรงด้านนี้นะฮะ จะเห็นว่ามันมีล็อกอยู่สองจุดแบบนี้ ให้นำล็อกสองจุดนี้นะครับ มาติดเข้าไปที่ล็อกตรงนี้ ให้ได้แบบนี้นะฮะ มันก็จะล็อกกันพอดี แล้วจากนั้นมาที่หางของตัว Facehugger นะฮะ ก็ให้พับหางขึ้นไปเก็บให้ได้แบบนี้นะครับ แล้วก็มาที่ส่วนมือที่กางอยู่แบบนี้นะฮะ ให้เก็บนิ้วลงไปแบบนี้ ทั้งหกนิ้วเลยนะฮะ แล้วก็งอมือให้เดือยตรงนี้มันไปต่อกับตรงนี้นะฮะ มันก็จะลงล็อกกันพอดีแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็พับตรงส่วนนี้ขึ้นนะครับ แบบนี้มันก็จะล็อกพอดีเลยนะฮะ อีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันนะครับ งอนิ้วทั้งหกลง แล้วก็พับมือให้มันลงล็อก จากนั้นก็พับตรงส่วนนี้ขึ้นไป เท่านี้ก็จะแปลงร่างเป็น Box Mode เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่เป็นตัวเมื่อกี้นะครับ พับไปพับมาก็กลายเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบได้ขนาดนี้เลยนะฮะ มองจากด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ แล้วมองจากด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้ จุดที่ผมชอบเนี่ยก็คือการที่เอาทั้ง part ไข่แล้วก็ part ของ facehugger นะครับ เอามารวมกับตัวเอเลี่ยนให้กลายเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้นะฮะ ถือว่าออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ วิธีแปลงร่างเนี่ยอาจจะดูซับซ้อนไปหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นชินมือแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ซับซ้อนมากนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับ เมื่ออยู่ใน Box Mode แบบนี้ก็จะสามารถนำเข้าไปเก็บในกล่อง Box Charger ได้ แบบนี้นะฮะ มันก็จะเข้าไปพอดีเลย แล้วก็ปิดฝาได้แบบนี้ อย่างที่ได้บอกไปในคลิป Icarus Elite นะฮะ ว่าตั้งโชว์แบบนี้มันก็สวยนะฮะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับสำหรับใครที่เก็บหลาย ๆ ตัวเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Megabox Alien Xenomorph ตัวนี้นะฮะสำหรับผมแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะถูกใจเลยนะครับ ผมว่าถ้าดูในคลิปนี้ทุกคนก็น่าจะพอรู้นะครับ ว่าผมก็เป็นแฟนหนังเอเลี่ยนเหมือนกันนะครับ ก็มีของเก็บอยู่นิดหน่อย ตัว Megabox ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคอลเลกชันที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนๆหนังเอเลี่ยนเนี่ยผมก็แนะนำเลย แล้วถึงจะไม่ใช่แฟนๆหนังเอเลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบของแนวหุ่นยนต์แปลงร่างรวมร่างเนี่ย ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าสามารถแปลงร่างเป็นลูกบาศก์สี่เหลี่ยมได้สมบูรณ์แบบมากเลยนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมต้องขอชมมากๆเลยนะครับ เขาออกแบบมาได้ดีจริงๆนะครับสำหรับ line Megabox เนี่ย เท่าที่เล่นมาก็ยังไม่รู้สึกผิดหวังเลยนะครับสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ แปดเต็มสิบครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้ลองเล่นนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ค่ายนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างจะดีนะฮะ เรื่องสีนี่ก็ลงมาค่อนข้างจะโอเคนะครับ แล้วก็ไหนจะพวกรายละเอียดที่เขาลงมาตามตัวอีก ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว เอส ดี เนี่ย แต่ว่าจุดขยับก็ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกเลยนะฮะ แล้วสำหรับใครที่ชอบเอาของเล่นไปถ่ายรูปนอกบ้านนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนที่แปลงร่างเป็น Box Mode เนี่ย มันอันเล็กนิดเดียวเองนะครับ สามารถพกออกไปถ่ายรูปข้างนอกบ้านได้เลยนะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว Megabox Alien Xenomorph ตัวนี้ หรือว่าใครเป็นแฟนๆแฟรนไชส์หนังเอเลี่ยนบ้างไหม หรือว่าใครที่สะสมลาย Megabox อยู่แล้วอยากจะป้ายยาตัวอื่นๆหรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ